เกรแฮม พอตเตอร์นะครับตอนนี้คือเต็งหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อจากเอริกเทนฮากเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ล่าสุดนะครับร้านรับพนันถูกกฎหมายในอังกฤษนะครับก็มีการออกอัตราต่อรองนะครับกุนซือคนใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่เอริกเทนฮากนะครับปรากฏว่าตอนนี้เต็งหนึ่งนะครับก็คือทางเกรแฮม พอตเตอร์แหละครับโดยก่อนหน้านี้นะครับก็มีข่าวจากทาง Sky Sport นะครับก็มีการรายงานว่า เซอร์จิมแรดคลิฟนะครับหนึ่งในผู้ถือหุ้นคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับชื่นชอบเกรแฮม พอตเตอร์เป็นอย่างมากครับซึ่งครั้งหนึ่งนะครับเขาเคยเกือบจะดึงเกรแฮม พอตเตอร์ไปคุมทีมนี้ในฝรั่งเศสมาแล้วนะครับนั่นก็เลยทำให้หลายฝ่ายก็มองว่าเกรแฮม พอตเตอร์นะครับนี่คือรายชื่อเบอร์ต้นๆเลยนะครับในใจของทางเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับที่จะดึงไปคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อจากเอริกเทนฮากที่ผลงานกำลังห่วยแตกในเวลานี้ครับ โดยร้านรับพนันถูกกฎหมายในอังกฤษนะครับก็ได้มีการออกราคานะครับการเข้ามาแทนที่เอริกเทนฮากของเกรแฮม พอตเตอร์นะครับโดยตอนนี้เป็นเต็งหนึ่งนะครับลงทุน1บาทจะได้กลับมา4บาทด้วยกันนะครับส่วนเต็ง2ครับเป็นซีดินซีดานะครับอดีตโค้ชของเรอัลมาดริดนะครับตามมาติดๆนะครับลงทุนไป1บาทได้กลับมา5บาทเต็ง3นะครับเป็นคูเลนลูเปเตกีนะครับลงทุนไป2บาทได้กลับมา13บาทครับส่วนเต็ง4นะครับเป็นทางรูเบนอาโมริมนะครับจากสปอร์ติ้งลิสบอนแหละครับ โดยลงทุนไป1บาทจะได้กลับมา10บาทครับ ส่วนเต็ง5นะครับก็มีรายชื่อของโรเบโตเดแซบี้นะครับอูนายเอเมรี่แล้วก็ฮันซี่ฟลิกนะครับ3คนนี้เป็นเต็ง5ร่วมกันนะครับลงทุน1บาทได้มา12บาทครับ ส่วนอันโตนิโอคอนเต้นะครับอดีตกุนซือของยูเว่และเชลซีแล้วก็ทีมชาติอิตาลีนะครับก็อยู่ในลำดับต่อมานะครับลงทุน1บาทได้กลับมา16บาท และยูเลียนนาเกลมันนะครับกุนซือทีมชาติเยอรมันณเวลานี้นะครับก็มีรายชื่อติดโผมาด้วยนะครับลงทุน1บาทได้กลับมา20บาทด้วยกันครับ และเพื่อนๆนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับข่าวนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับที่หัวใจของเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับเขามีชื่อของเกรแฮม พอตเตอร์อยู่ในลำดับต้นๆนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจมาพูดคุยกันหน่อยนะครับ แต่สำหรับผมแล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันหนีเสือปะจระเข้ชัดๆเลยนะครับเกรแฮม พอตเตอร์ผมบอกเลยว่านาทีนี้ก็ไม่ได้ดีไปกว่าทางเอริกเทนฮากเลยนะครับนี่เป็นสถิติจาก Talk Sport ครับที่เขาเอามาให้ดูนะครับสถิติในการคุมทีมแบบ Head to Head นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกทางเอริกเทนฮากครับคุมทีมไป54นัดนะครับชนะไป32เสมอ6แล้วก็แพ้ไป16เกมครับยิงได้76ลูกเสียไป64ประตูนะครับแต่อย่างไรก็ตามเปอร์เซ็นต์ในการชนะนี่ถือว่าสูงมากครับอยู่ที่ 59.3% ครับส่วนทางฝั่งของเกรแฮม พอตเตอร์ครับคุมทีมในพรีเมียร์ลีกไป142เกมชนะไปแค่41นัดเท่านั้นเสมอไป51แพ้ไปถึง50เกมครับแล้วก็ยิงประตูคู่แข่งได้155ประตูและก็เสียประตูให้กับคู่แข่ง170ประตูนะครับเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 28.9% เท่านั้นนะครับ ดูจากสถิติแบบนี้ดูจากผลงานในการคุมทีมเชลซีครับผมเชื่อว่ายากมากครับสำหรับทางเกรแฮม พอตเตอร์ที่จะเข้ามาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและจะกลับมาทำให้แมนยูยิ่งใหญ่ครับ แต่นาทีนี้นะครับถ้าเกิดถามผมว่าอยากได้ใครสักคนหนึ่งมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสำหรับผมแล้วต้องเป็นคนเดียวเท่านั้นเลยครับนั่นก็คือทางคาร์โลอันเชลอตตินะครับกุนซือคนเดียวบนโลกใบนี้นะครับที่คว้าแชมป์ลีกใหญ่5ลีกของยุโรปได้สำเร็จนะครับมีแค่คนเดียวนะครับเป็นกุนซือที่คว้าแชมป์ UCL มากที่สุดนะครับถึง4สมัยด้วยกันนะครับประสบการณ์การเป็นนักเตะประสบการณ์การเป็นกุนซือถือว่ายอดเยี่ยมบารมีทุกอย่างมันเหมาะสมที่คุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคุมทั้งห้องแต่งตัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุมทั้งในเรื่องของการบริหารงานกับผู้บริหารที่ผมว่าคาร์โลอันเชลอตติน่าจะเอาอยู่นะครับส่วนใครที่บอกว่าเฮ้ยแล้วอันเชลอตติถ้าเกิดเขาย้ายจริงๆก็น่าจะย้ายในช่วงซัมเมอร์นะครับจะทำยังไงหลังจากนี้ถ้าสำหรับผมนะสมมุติมีการปลดเอริกเทนฮากจริงๆหลังจากเกมแดงเดือดนะครับผมว่าโอเล่กูน่าโซชาครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจในการคุมทีมขัดตาทัพไปก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นค่อยไปดิวนะครับกับทางคาร์โลอันเชลอตติแล้วก็เอาอันเชลอตติมาคุมทีมในฤดูกาลหน้าถ้าเป็นในแนวนี้นะครับโอ้โหผมว่าน่าจะสวยงามน่าจะแฮปปี้เลยครับสำหรับทางแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ และเพื่อนๆเลยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคุณคิดว่าใครนะครับที่จะเป็นตัวแทนที่เหมาะสมที่สุดที่จะเข้ามารับงานคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับ Suzuki จัดหนักจัดเต็มนะครับกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปีที่มีชื่อว่า Suzuki Triple Bonus Deal นะครับออกรถยนต์ Suzuki ในวันนี้มีโอกาสลุ้นโบนัสใหญ่ถึง3ต่อด้วยกันนะครับ3ต่อที่ว่านี้มีอะไรกันบ้างครับต่อแรกเลยครับผ่อนสบายๆเพราะ Suzuki ช่วยผ่อนนานสูงสุดถึง2ปีด้วยกันนะครับส่วนต่อที่2นะครับมอบส่วนลดเพิ่มเติมอีก 15,000 บาทสำหรับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนครับส่วนต่อที่3ครับมอบดอกเบี้ยสุดพิเศษเลยนะครับสำหรับพนักงานเงินเดือนข้าราชการแล้วก็พนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับดีลจัดเต็มแบบนี้ครับมีเฉพาะวันที่1ตุลาคมถึง31ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับรีบๆกันหน่อยนะครับกับแคมเปญนี้ครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่ www.suzuki.co.th ครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ